อีกหนึ่งปัญหาเกี่ยวกับหักหน้าที่จ่ายนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญแล้วก็มีคนเข้ามาถามในเพจของพี่นัทมากขึ้นก็คือเรื่องการขายสินค้าหรือรับจ้างผลิตแตกต่างกันยังไงหรือการเช่าหรือให้บริการเช่าแตกต่างกันยังไงเพราะมีผลต่อการหักหน้าที่จ่ายนะครับอย่างที่เราทราบครับว่าถ้าเป็นการขายสินค้าเราจะไม่มีการหักหน้าที่จ่ายแต่ถ้าเป็นการรับจ้างผลิตเนี่ยจะมีการหักหน้าที่จ่ายนะครับส่วนส่วนค่าเช่านะครับก็จะมีการหักค่าใช้จ่ายไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนบริการเนี่ยจะหักค่าใช้จ่ายไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ตามมาตราสามตามมาตราสามเตระสะนะครับคราวนี้เราจะมีหลักการในการที่จะแบ่งเรื่องของการขายสินค้าหรือรับจ้างผลิตอย่างไรนะครับเอาตัวที่หนึ่งก่อนคือการขายสินค้าหรือรับจ้างผลิตเราจะดูอย่างไรนะครับการขายสินค้าในหลักการก็คือการขายเพื่อหวังผลในการโอนกรรมสิทธิ์นะครับวิธีการดูครับให้เราไปดูก่อนว่า เราเนี่ยธุรกิจของเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อการขายสินค้าเป็นการทั่วไปหรือไม่นะครับถ้าธุรกิจของเราเป็นการขายสินค้าโดยวัตถุประสงค์ทั่วไปเนี่ยครับก็คือไม่ว่าใครก็มาแล้วก็มีการขายเกิดขึ้นเนี่ยเราจะถือเป็นการขายสินค้าไม่จำเป็นต้องหักหน้าที่จ่ายนะครับแต่ถ้าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีคำสั่งลูกค้าที่เป็นคำสั่งพิเศษเช่นเราอาจจะขายเฟอร์นิเจอร์แล้วลูกค้าบอกว่าเออเนี่ยเรา ช่วยเติมสีอันนี้ให้หน่อยช่วยเติมนุ่นอันนี้ให้หน่อยเนี่ยคำถามคือยังเป็นการรับจ้างผลิตหรือเป็นการขายยังถือว่าเป็นการขายสินค้านะครับเพราะวัตถุประสงค์หลักนั้นเราเป็นการขายทั่วไปแต่ถ้าเป็นการรับจ้างผลิตจะต้องเป็นการรับจ้างผลิตตามคำสั่งของลูกค้านะครับถ้าเป็นการรับจ้างการผลิตแบบตามคำสั่งของลูกค้าเช่นการรับเหมาก่อสร้างอาคารต่างๆนะครับหรือการก่อสร้างที่ต้องมีออเดอร์ของลูกค้าเป็นสำคัญอย่างเงี้ยเราถึงจะทำเนี่ยหลักการนี้จึงจะเป็นการรับจ้างทำผลิตนะครับซึ่งจะเข้าสู่ในเรื่องของการรับจ้างทำของหรือการบริการซึ่งเราต้องมีการหักหน้าที่จ่ายไว้ สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือการรับจ้างผลิตถ้าเกินล้านแปดคุณต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับคือเข้าสู่ระบบแวตคราวนี้ตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญคือเรื่องของการให้เช่าหรือบริการให้เช่าการให้เช่าเนี่ยมันมีการหักหน้าที่จ่ายแล้วถ้าเป็นเช่าเอ่ออสังหาริมทรัพย์นะครับมันจะไม่ต้องคิดแวตเสียด้วยซ้ำส่วนการให้บริการแน่นอนครับทั้งคิดแวตแล้วก็มีการหักหน้าที่จ่ายไว้ สามเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างมันมีเกิดขึ้นคราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าเฮ้ยอันไหนเป็นการให้เช่าอันไหนเป็นการบริการให้เช่าถ้าเป็นการให้เช่าเนี่ยครับเป็นการโอน เขาเรียกว่าโอนกรรมสิทธิ์หรือโอนการครอบครองไปให้นะครับผู้ให้เช่าเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยุ่งในสถานที่ดังกล่าวนะครับเป็นเรื่องของคนเช่าอย่างเดียวเลยถ้ามีการมอบกุญจงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับเป็นการให้เช่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยจะต้อง หักหน้าที่จ่ายไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นการบริการพื้นที่การเช่านะครับเป็นการบริการพื้นที่การเช่าอย่างดีนะครับอย่างเช่นที่เห็นภาพตัวอย่างก็คือบูธต่างๆที่ไปเปิดตามห้างนะบูธขายโทรศัพท์บูธขายนาฬิกา นะครับหรือบูธโชว์แสดงสินค้าช่วงที่มีการโปรโมชั่นหรือการจัด organizer ต่างๆนะครับอย่างนี้จะเป็นบริการไม่ใช่การให้เช่าเพราะกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยยังเป็นของผู้ให้เช่าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการก็คือถ้าพอเป็นเป็นแบบบริการเนี่ยคุณก็ต้องมีการหักค่าใช้จ่ายไว้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องมีการคิดแวตนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับแต่พี่นัทหวังว่าข้อมูลดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในการลงบันทึกบัญชีและหักค่าใช้จ่ายในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นัทและทีมงานนะครับและพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ